เวลาคนใกล้จะตายโยมอย่าไปเปิดอย่างอื่นนะ เขาฟังมาทั้งชีวิตแล้วเพลงเพิงทีวงทีวีไม่ต้องฟัง สิ่งที่สำคัญที่สุดมันเหลือเวลาไม่มาก พระเจ้าบอกให้ฟังคำตถาคต คนที่ใกล้จะตายเนี่ยนะ ถ้าได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต พระพุทธเจ้าเราประกันไว้เลยว่าสิ้นสังโยชน์ห้าได้เป็นอริยบุคคลขั้นที่สามได้ เห็นไหม เลยโสดาบันอีกอะ ทำไมเร็วขนาดนั้น พระเจ้าต้องรู้แล้วความ แก่กล้าของอินทรีย์มันจะมีช่วงไหน ฟังตอนนี้อาจจะยังเฉยๆ แต่ถ้าตอนนี้นาทีนี้โยมกำลังจะตาย โยมจะไม่เอาอะไรแล้ว ขออย่างเดียวรอดหรือไปสู่สุคติหรือว่ารอดให้ได้ คำพุทธเจ้ามีความสำคัญขึ้นมาทันที การวางจิตจะวางยังไงก่อนตายปุ๊บเนี่ย และถ้าเราวางถูกต้องเนี่ยนะ ซึ่งพระเจ้ายืนยันว่าถูกต้องแน่นอนเพราะคนจะตายแล้วเห็นสัจธรรมแล้ว เขาจะคว้าทันทีเลย พระเจ้าจึงประกันว่าคนที่ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ถึงจะฟังจากสาวกนำมาถ่ายทอดก็ตามหรือตัวเขาจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองก็ตาม ผู้นี้จะสิ้นสังโยชน์ห้าได้ จากปุถุชนเนี่ยยังไม่เคยสิ้นสังโยชน์เลย จะมาเป็นอริยบุคคลในขั้นสิ้นสังโยชน์ห้า